ผมก็เช็คกับเมืองอื่นๆครับว่าเขาทำยังไง สิงคโปร์เป็นเมืองที่ผมมีออฟฟิศอยู่นานนะครับ สิงคโปร์ใช้การพัฒนาเมืองเนี่ย ผ่านขบวนการเทมาเซก จี แอล ซี จี ไอ ซี Government Investment Government Link Corporation สร้างเมืองทั้งเมือง มาเลเซียใช้โมเดลคล้ายกันออกมาเป็นโมเดลชื่อเฟลด้า มหาเดชใช้โมเดลนี้ในการสร้างเมืองเกือบทั้งประเทศ เป็นนายกได้ ยี่สิบ กว่าปีนะครับ อิสราเอลเป็นเมืองที่ผมค้าขายด้วยเยอะ มีโมเดลการพัฒนาเมืองคล้ายๆกัน ชื่อ เอ่อ คีบุช ก็เกิดกันทั้งเมืองเหมือนกัน ที่น่าสนใจมากๆเลยคือจีน ดร.ไพจิตรเป็นผู้เชี่ยวชาญ ผมเห็นจีนมีการพัฒนาทุก มณฑล ไม่ใช่เฉพาะที่ปักกิ่งหรือเซี่ยงไฮ้ ที่น่ารักที่สุดเลยก็คือที่ เอ่อ สวิตเซอร์แลนด์ ผมมีออฟฟิศเล็กๆ เป็นออฟฟิศการเงินอยู่ที่ซูริก ผมไปคุยกับเทศบาลและคนที่อยู่ในเมืองแต่ละเมืองนะครับ ประมาณ ห้า เมือง เขาบอกว่าไงรู้ไหมครับ การเลือกตั้งเทศมนตรีของเขาเนี่ยมีความสำคัญมากกว่าการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีอีก เขาเน้นการพัฒนาที่ท้องถิ่นครับ คนที่อยู่ในท้องถิ่นและเทศมนตรีมีบทบาทสำคัญต่อชีวิตของพวกเขามากกว่านายกเสียอีก ผมก็เลยมีแรงบันดาลใจกลับมา ก็บอกอาจารย์บุญนะอย่างนั้นเรามาทำงานด้วยกัน ฉะนั้นสถาบันเราสองสถาบันก็มาจับมือร่วมกัน ก็ขอให้บพทสนับสนุน ก็ตั้งชื่อว่าสถาบันพัฒนาเมืองและนโยบายสาธารณะ นะครับ เราเรียกชื่อย่อๆว่า ซี ที พี ไอ ถามว่า ซี ที พี ไอ ทำอะไร ทำสามอย่างครับ ความตั้งใจคือต้องการจะจุดประกายการเปลี่ยนแปลงประเทศจากภูมิภาค เราเริ่มต้นจากการที่เราบอกว่าเอาความรู้มาเปลี่ยนเมือง เรารวบรวมองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาประเทศทั้งหมด พัฒนาภูมิภาคทั้งหมด จากนักวิจัยที่ทางบพทได้ให้ทุนไป เอางานวิจัยทั้งหมดมาร้อยเรียง เอานักพัฒนาเมืองที่สร้างเมืองมาแล้ว อย่างอาจารย์สุรินี่ทำมาเก้าปีนะครับ ตั้งแต่ท่านหนุ่มกว่าผมอีก แต่นี้ก็ยังหนุ่มอยู่นะ พี่การก็ทำมาตั้งห้าหกปีครับ เราก็สังเคราะห์องค์ความรู้แบบนี้ทั้งประเทศ สังเคราะห์องค์ความรู้จากนักวิจัย จากนักธุรกิจ นักการเมือง ผู้บริหารประเทศ ที่สำคัญคือ ปราชญ์ชาวบ้าน ที่ได้มีการพัฒนาเมืองอยู่ในแต่ละชุมชน เราทำมาแล้วประมาณ ห้าสิบ กว่า เอ่อ episode นะครับ เราเชิญท่านมาคุยกัน ทอล์กกันที่ตรงนี้แหละครับ อาราธนามาช่วยกันคุยกันในทุกเมือง บางทีก็มีพระนะครับ ที่มีไอเดียดีๆ เราก็มาสังเคราะห์ความคิด ผมเอาความรู้จากต่างประเทศ จากมาเลเซีย จากสิงคโปร์ จากทุกเมืองเลยครับ เอามาสังเคราะห์ ว่าในโลกเนี่ยเขาทำการพัฒนา เมืองในภูมิภาคกันอย่างไร ความรู้ใหม่สดมันไม่มีหรอกครับ จริงๆแล้วเราแค่เอามาสังเคราะห์แล้วรวมกันจัดให้เกิดสล็อตใหม่ขึ้นมา รวมความรู้เสร็จก็ถอดองค์ความรู้ออกมาสร้างเป็นห้องสมุดเมือง เราเรียกว่า Digital City Digital Library กำลังทำอยู่เลยนะครับขณะนี้เราทำงานกันมาหกเดือนตลอดเวลา พอบทบทที่หนึ่งเสร็จก็คือความรู้อันที่สองคือสร้างคน เราเรียกว่าคนเปลี่ยนเมือง คือเอาความรู้ทั้งหมดนะครับมาสังเคราะห์เป็นหลักสูตร หลักสูตรสั้นบ้างยาวบ้าง เพื่อสอนให้คนเนี่ยรู้ว่าวิธีในการพัฒนาและปกครองเมืองขนาดเล็กๆเนี่ยจะต้องทำกันยังไง นะครับ เราสร้างหลักสูตรคนสองแบบครับ แบบหนึ่งคือนักวางแผนเมือง อีกแบบหนึ่งคือนักบริหารเมือง นักบริหารเมืองรุ่นใหม่จะไม่เหมือนเก่านะครับ ยิ่งเรามี smart city เรามีเทคโนโลยี เรามีข้อมูลเยอะแยะ การบริหารเมืองก็ต้องเป็นการเมืองบริบทในบริบทใหม่ พอเราได้คนมาเสร็จปุ๊บ ขณะนี้กำลังทำอยู่เลยนะครับ ดรเกตกับดรแอนเนี่ยก็ช่วยกันอย่างเต็มเข้มแข็งเข้มแข็งมากในการพัฒนาหลักสูตรและสร้างคน สุดท้ายก็มาในบริบทที่ผมชำนาญก็คือการลงทุน เราเรียกว่าทุนเปลี่ยนเมือง การลงทุนนี่เป็นจุดที่สำคัญมาก แผนงานที่ไม่ลงทุนไม่ได้ แผนงานที่ไม่มีทุนไปทำ มันจะเป็นแผนที่วางอยู่บนเชลฟ์ใช่ไหมครับ เราต้องการจะทำแผนนี้ให้มันเป็นบัตรได้ ผมใช้เวลาเยอะมากเลยในเรื่องนี้ หารือกับกฤษฎีกา หารือกับสำนักอัยการ หารือกับ สถาบันการเงินการคลังนะครับ สถาบันนี้ก็ท่านกรเคยช่วยสนับสนุนไว้สมัยก่อน ดรติ๊กก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับ ว่าการร่วมทุนกันในภูมิภาคทำอย่างไร เทศบาลตั้งบริษัทได้อย่างไร มีเทศบัญญัติสามารถจะทำได้ไหม ทะลุหมดเลยครับ ต้องขอบคุณอาจารย์สุรเดช ได้ทำหน้าที่ในการทำเรื่องนี้ให้ทะลุปรุโปร่ง และตั้งบริษัทขอนแก่นพัฒนาเมืองขึ้นมาแล้ว เป็นบริษัทแรกในประเทศไทย ปรบมือดังๆให้ท่านดีไหมครับ เราก็ไม่ได้ทำอะไรแปลกใหม่ครับ เราแค่ไปร้อยเรียงเรื่องต่างๆมา เอาองค์ความรู้มาประกอบกัน สร้างให้เกิดเป็นโครงสร้างที่ถูกต้อง การระดมทุนอยู่ที่ strategy กับ structure และ network พอ strategy เราได้ structure ร่วมทุนภาครัฐภาคเอกชนได้ ภาครัฐมี authority มีที่ดิน มีอำนาจ